เธออยู่ในวัยกำลังสวย โชคดีที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายผู้สูงศักดิ์แต่แม่สามีกลับมีข้อเรียกร้องประหลาด ก่อนวันแต่งงาน เจ้าห้ามตั้งครรภ์เด็ดขาด ฉันไม่ต้องการลูกหลาน เหตุผลก็ง่ายๆ ถึงแม้แม่สามีจะเป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์แต่ลูกชายที่เกิดมานั้นกลับรูปร่างผิดปกติและปัญญาอ่อน เพื่อรักษาชื่อเสียงของตระกูลแบรนดี้ นางจึงตั้งใจจะขอร้องลูกสะใภ้ไม่ให้ให้กำเนิดบุตรอีก มอตตี้ก้มหน้ารับคำอย่างว่าง่าย แต่ในใจนั้นกลับดีใจสุดขีด การแต่งงานกับเจ้าชายรูปงามนี้ก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือ ที่นางจะใช้ในการครองอำนาจในตระกูลต่อไป เดิมทีโมทีเป็นแม่ชีที่กำลังจะตกอับไร้บ้าน ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยของคฤหาสน์สำหรับนาง เหมือนความฝันอันไกลเกินเอื้อม เพื่อที่จะได้อยู่ที่นี่ต่อไป นางจึงยอมรับคำขอแต่งงานของโรโก้คนขับรถอย่างง่ายดายทว่าโชคชะตากลับมอบโอกาสอื่นให้แก่เธอ โดยบังเอิญ นางได้บังเอิญไปพบความลับอันน่าสะพรึงกลัวที่สุดของคฤหาสน์สิ่งมีชีวิตที่ถูกขังไว้บนชั้นดาดฟ้าส่งเสียงคำรามอยู่ตลอดเวลา เมื่อได้พบกับมอตตี้ กลับเงียบลงอย่างน่าอัศจรรย์ ต่อมามอตตี้ก็ได้รู้ว่า สิ่งมีชีวิตที่ว่านั้นแท้จริงแล้วคือเจ้าชายน้อยอีโปลูกชายของเจ้าหญิง เนื่องจากเขาผิดรูปร่างและปัญญาอ่อนตั้งแต่กำเนิด เจ้าหญิงจึงเกลียดชังลูกชายคนนี้ที่ปัญญาอ่อนมาก ฉันไม่อยากเห็นหน้าเขาแม้แต่นาทีเดียว ที่คฤหาสน์ทุกคนต่างก็กลัวเขา แต่มีเพียงโมทีเท่านั้นที่มองเห็นของขวัญจากโชคชะตาในตัวเขา นี่แหละคือเดิมพันที่แท้จริงของเธอ เหตุผลที่โมทีสามารถปลอบประโลมอารมณ์ที่ปั่นป่วนของอีโบได้ ที่จริงแล้วมาจากประสบการณ์ตอนเด็กที่เธอเคยดูแลน้องสาวที่เป็นโรคดาว โชคชะตามักเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อ ความยากลำบากในวัยเด็ก ตอนนี้กลายเป็นกุญแจสำคัญสู่สังคมชั้นสูงไปแล้ว เรื่องนี้ทำให้เจ้าหญิงประหลาดใจมาก ช่วงนี้อีโปไม่ได้ส่งเสียงคำรามน่ากลัวอีกแล้ว นางหลับสบายได้หลายคืนแล้ว เจ้าหญิงขอร้องโมตีอย่างอ่อนหวานให้พักอยู่ต่ออีกสักหน่อย และนั่นก็เป็นสิ่งที่โมตีต้องการพอดี นางแทบรอไม่ไหวที่จะบอกข่าวดีนี้ ให้หลานสาวของเจ้าหญิงฟัง ทั้งสองแอบพบกันในพุ่มไม้ แต่ดันถูกคามีที่เดินผ่านมาเห็นเข้า คามีแค่พยักหน้าทักทายแล้วก็จากไป แต่โมตี้รู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก กลัวว่าเรื่องของทั้งสองคนจะถูกเปิดเผย ส่วนม้าตัวน้อยกลับไม่ใส่ใจ อยากรู้ความลับอีกอย่างไหมล่ะ เขา คามี่น่าพูดกันว่าเป็นพ่อฉัน อะไรนะ นี่คือผู้ชายที่ไม่ได้แต่งงานกับเรเนราใช่ไหม ใช่แล้ว เมื่อก่อนพ่อของเรเนราถึงกับยอมเสียสละลูกสาว ก็ไม่ยอมไล่คามีออกไป เพราะชาวนาผู้เช่าที่ดินที่มีความสามารถคนนี้หาได้ยากยิ่งนัก ด้วยเหตุนี้ เจ้าหญิงจึงไว้ใจเขามากกว่าคนอื่นๆ เมื่อมอร์ตี้รู้ความจริงแล้วก็ตกตะลึง ฉันตระหนักถึงความสำคัญของอำนาจอย่างลึกซึ้งแล้ว หลังจากนั้นหลายเดือน มอร์ตี้ปรับตัวเข้ากับชีวิตในคฤหาสน์ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่เพียงแต่ดูแลอีโปอย่างเอาใจใส่ ยังเรียนรู้เรื่องต่างๆในคฤหาสน์ด้วยความกระตือรือร้น เจ้าหญิงพอใจในตัวมอร์ตี้มากขึ้นเรื่อยๆ จึงเสนอให้มอร์ตี้ช่วยคามีบริหารทรัพย์สินของคฤหาสน์ คามีฮึดฮัด พูดตรงๆมอติยังเด็กเกินไป เจ้าหญิงค่อยๆ ชักนำ ผู้หญิงก็สามารถบริหารไร่ได้ดีเช่นกัน คาเมลยังคงแสดงท่าทีไม่ใส่ใจ ตอนนี้ตนเองยังไม่ต้องการรับสิทธิ์ คราวนี้เจ้าหญิงโกรธจริงๆ แล้วการตัดสินใจของนางไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ตนเองไว้ใจมอติอย่างเต็มที่ แค่นี้ก็พอแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอต้องเรียกท่านว่า ท่านเจ้าของ หรือลองเรียกแบบนั้นดูเลยก็ได้จะได้ชิน ขอโทษค่ะฉันไม่ได้ยิน เธอไม่ได้ยินเพราะฉันยังไม่พูด งั้นก็พูดเลยสิคะ ถ้าท่านจะยืนยันเช่นนั้น แน่นอน คุณดูสิครับคุณหนูยังเด็กอยู่ผมขอเรียกท่านว่าคุณหนูเล็กได้ไหมครับ ข้าขอบคุณค่ะคานมีคุณไปได้แล้ว ยินดีรับใช้ค่ะ อยู่ภายใต้อำนาจของเจ้าหญิง คานมีจึงจำใจยอมรับโมตีเป็นคุณหนูเล็ก แต่ในใจยังคงดูถูกอยู่ ซึ่งกลับจุดไฟให้โมตีมีกำลังใจสู้มากขึ้น จากผลผลิตของสวนมะกอกไปจนถึงบัญชีของไร่องุ่น และการนัดหยุดงานในเมืองแร่ทางเหนือ นางควบคุมทุกอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วน ถึงแม้จะไม่รู้เรื่องราวภายนอกเลย แต่เธอก็เรียนรู้ได้เร็วมาก จำเป็นต้องชนะการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้ ทว่าเส้นทางแห่งความทะเยอทะยานมักเต็มไปด้วยอุปสรรค มองดูมอร์ตี้บินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ความไม่สบายใจของโรโคเพิ่มขึ้นทุกวัน ผ่านไปหลายสัปดาห์แล้ว ถึงเวลาประกาศเรื่องแต่งงานของพวกเขาแล้ว มอร์ตี้พยายามจะผลัดวันประกันพรุ่งด้วยข้ออ้างว่ายุ่งมาก โรโคขับรถไปยังที่เปลี่ยวๆ ดับเครื่องยนต์ เขาบอกมอร์ตี้ ฉันได้ยินเรื่องราวในวัยเด็กของมอร์ตี้มาจากคนอื่น ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ตัดสินคุณเหมือนคนอื่นๆ ยังไงเราก็ต้องจากที่นี่ไปอยู่แล้ว ใช่ไหมเราจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ไปไหน ไปซานวิโตรคาโปบ้านพ่อแม่ฉัน ที่นั่นไม่มีใครรู้เรื่องอดีตของคุณ คุณไม่ต้องทำงาน ฉันจะเลี้ยงดูคุณ ปากพูดว่ารัก แต่กลับเอาจุดอ่อนของอีกฝ่ายมาเป็นข้อได้เปรียบ มอร์ตี้แอบหัวเราะเยาะในใจ ใช้ความอ่อนโยนปลอบประโลมอย่างชำนาญ พร้อมๆกับหาจังหวะหนี ส่วนม้าตัวน้อยก็ทำให้เธอปวดหัวไม่แพ้กัน คุณหนูผู้ถูกเลี้ยงดูอย่างตามใจ หัวสมองเต็มไปด้วยเรื่องรักๆใคร่ๆ ฉันเฝ้าหวังว่าคนรักจะทิ้งทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับฉัน ไม่เข้าใจความยากลำบากของคนชั้นล่าง ก็เลยไม่เห็นใจความลำบากของท่านผู้จัดการโมที ความบริสุทธิ์ที่ไม่รู้จักโลกเช่นนี้ จึงสามารถมอบความรักได้อย่างไม่หวงแหน โมทีรักความไร้เดียงสาและร่าเริงของนาง แต่เขาก็รู้ว่านางจะไม่มีวันเข้าใจเขาได้ นางมักจะถอนใจ ถ้าเจ้าม้าตัวเล็กฉลาดกว่านี้ อาจจะร่วมมือกับมันได้แล้ว การต่อสู้เพียงลำพังมันไม่ง่ายเลย แต่โมตีไม่มีทางเลือกอื่น อนาคตยังมืดมน เจ้าหญิงอาจจะเปลี่ยนใจไล่เธอออกไปได้ทุกเมื่อ เธอจึงต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าทุกวินาที เพื่อยืนหยัดในคฤหาสน์หลังใหญ่หลังนี้ มีเพียงคนอย่างคามิน่าเท่านั้น ที่จะกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ จึงจะได้รับการปกป้องอย่างแท้จริง ในเกมนี้ ตัวหมากที่ใช้ได้ ก็มีเพียงอีโบที่สติไม่สมประกอบเท่านั้น วันนั้นขณะที่มอติกำลังตรวจสอบบัญชีของคฤหาสน์อีโบก็จู่ๆก็คลั่งกระโจนเข้ามา โมอาตี้ตกใจกลัวและรีบร้องขอความช่วยเหลือ โชคดีที่คนรับใช้มาถึงทันเวลา นางไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ เมื่อเจ้าหญิงได้ยินเรื่องนี้ จึงสั่งให้ผู้จัดการไปตามแม่บ้านมาคนหนึ่ง เพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินของเจ้าชาย แต่ไม่นานนัก โมอาตี้ก็เห็นแม่บ้านคนนั้นเดินจากไปด้วยความโกรธ เธอสงสัยมาก ปลอมตัวแล้วแฝงตัวเข้าไปในหมู่บ้านจนพบบ้านของชาวนา แล้วถามเรื่องส่วนตัวของเจ้าชาย ชาวนาหญิงตอบโมทีด้วยความเขินอายเล็กน้อย ว่าเจ้าชายเป็นคนซื่อๆ และไม่รู้เรื่องความรักระหว่างชายหญิงเลย ข่าวนี้ทำให้โมทีตาสว่าง แล้วทำไมเธอถึงไม่แต่งงานกับเจ้าชายแห่งตระกูลแบรนดี้ล่ะ ถึงแม้เขาจะเป็นคนโง่ แต่สุดท้ายก็เป็นเชื้อพระวงศ์ที่แท้จริงนี่นา หลังจากที่คิดเรื่องนี้ได้แล้ว แผนการที่กล้าหาญก็ก่อตัวขึ้นในใจของมอตตี้ ระหว่างทางกลับ มอตตี้ได้พบกับคามีโดยบังเอิญ อีกฝ่ายยืนกรานจะส่งเธอไปยังคฤหาสน์ก่อนจากกันก็อวยพรให้เธอมีความสุขในวันแต่งงานอย่างลึกซึ้ง ปรากฏว่าคืนก่อนโรโคพูดไม่คิดตอนเมา บอกความลับเรื่องการหมั้นของทั้งสองคนให้คามี สีหน้าของมอร์ตี้มืดมนทันทีเหมือนเหล็ก รีบไปหาล็อกโค ถามเขาว่าทำไมถึงไปประกาศเรื่องหมั้น ใครอนุญาตให้คุณทำแบบนี้ ล็อกโคก็โกรธมากเช่นกัน คิดว่ามอร์ตี้หลอกลวงตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณต้องบอกฉันให้ได้ว่าคุณอยากแต่งงานกับฉันหรือเปล่า มองตาฉันแล้วบอกมา ฉันจะไม่มีวันแต่งงานกับคุณ หลังจากเปิดเผยทุกอย่างกับโรโคแล้ว แผนการก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ วันรุ่งขึ้นขณะที่มอร์ตี้อ่านหนังสือให้ไอโบฟัง ก็จงใจยกชายกระโปรงขึ้น ไอโบที่ไร้เดียงสาเข้าใจว่าเป็นการอนุญาต อดใจไม่ไหวพุ่งเข้าไป หมอเป็นห่วงมากรีบรายงานเจ้าหญิง สถานการณ์ร้ายแรงกว่าที่เคยเป็นมา ที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นคือ เจ้าชายเริ่มปฏิเสธอาหารแล้ว ถึงแม้จะใช้คีมบังคับให้ปากเปิด เขาก็ไม่ยอมกิน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป วันหนึ่งจะต้องตายแน่ๆ เจ้าหญิงทรงโกรธเคืองอย่างมาก ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทุกอย่างก็ราบรื่นดี ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาได้ ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไป เกียรติยศของครอบครัวบรันดี้จะพังทลาย ในเสียงโกลาหลและการโต้เถียงกันอย่างวุ่นวาย โมทีจึงรีบลุกขึ้นมาเสนอความเห็น รับผิดชอบทุกอย่างไว้เอง เพื่อไม่ให้เป็นภาระของเจ้าหญิงอีกต่อไป นางจึงขอลาออกจากคฤหาสน์เพื่อยุติเรื่องนี้ เรื่องไร้สาระ พอเถอะ ฉันรำคาญหัวข้อนี้มากฉันไม่อยากได้ยินสักคำ เจ้าหญิงน่าให้ความสำคัญกับเกียรติยศของตระกูลมากกว่าชีวิตตัวเองเสียอีก เกิดเรื่องอื้อฉาวแบบนี้ขึ้นมา แล้วจะยอมให้มอร์ตี้ไปได้ยังไง กลางคืน เสียงร้องของอีโปดังก้องไปทั่วคฤหาสน์อีกครั้ง เจ้าม้าตัวน้อยที่ถูกทรมานจนนอนไม่หลับ จึงค่อยๆลอบเข้าไปในห้องนอนของมอร์ตี้ ทั้งสองยังไม่ทันได้พูดคุยกัน ก็มีเสียงฝีเท้าเร็วๆดังเข้ามาใกล้ ม้าตัวเล็กหมุนตัวอย่างรวดเร็วแล้วซ่อนตัวใต้เตียง คนที่เข้ามาคือเจ้าหญิง มาเยี่ยมเยียนดึกดื่นเช่นนี้ เพราะมีเรื่องเร่งด่วนอยากปรึกษาโมตี้ เจ้าหญิงทั้งขอร้องทั้งกดดัน หวังให้โมตี้ละทิ้งคำสาบานการบวชแต่งงานกับเจ้าชายองค์เล็กอีโป นี่เป็นแผนที่คามี่และเจ้าหญิงปรึกษาหารือกันแล้ว วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เธอให้มอติคิดให้ดีคืนนี้ แล้วค่อยตอบพรุ่งนี้เช้า พูดจบก็เดินออกไปนอกประตู เจ้าหญิง ข้าได้ยินความรู้สึกผิดของคุณจากน้ำเสียง ข้าเป็นหนี้คุณและตระกูลของคุณมากมาย หากท่านคิดว่านี่เป็นวิธีเดียวและถูกต้อง ฉันจะไม่ปฏิเสธ เจ้าหญิงทั้งตกใจและดีใจ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องไม่คาดฝัน นางจึงจัดการอย่างรวดเร็ว กำหนดพิธีแต่งงานในคืนวันเพียงไม่กี่วันถัดไป โดยบาทหลวงในโบสถ์ส่วนตัว หลังจากนั้นมอร์ตี้ก็จะกลายเป็นสมาชิกของตระกูลแบรนดี้โดยชอบธรรม นี่คือเกียรติยศสูงสุด แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องจำไว้เสมอ ห้ามท้องเด็ดขาด ฉันไม่อยากมีเรื่องอื้อฉาวอะไรอีกแล้ว ที่จะมาทำลายชื่อเสียงของตระกูลแบรนดิฟอร์ดเข้าใจไหม ม้าตัวน้อยที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงใจสลาย ที่โมตี้ตกลงแต่งงานกับเจ้าชายโง่ๆคนนั้น อย่างไรก็ตามโมตี้คาดการปฏิกิริยาของนางไว้แล้ว นี่เป็นการเสียสละอย่างแท้จริง แต่ฉันจะอยู่กับเธอยาวนานลองคิดดูสิ ถ้าฉันแต่งงานกับเขาฉันก็ไม่ต้องไปแล้ว ม้าตัวน้อยที่ไร้เดียงสาถูกคำพูดนี้ทำให้ใจอ่อนง่ายดายเมื่อเธอเดินออกจากห้องไป มอติก็ไม่ต้องกลั้นความตื่นเต้นอีกต่อไป แล้วกระซิบกับเงาบนผนังประโยคที่อยากพูดที่สุด เจ้าหญิงครับ แผนการที่วางไว้นานก็สำเร็จเสียที แต่นี่เป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้น เธอได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาที่เธอจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาบ้าง คามี่เป็นคนสนิทของเจ้าหญิง เพื่อจะยืนหยัดได้ในตระกูล มอตีต้องได้รับการสนับสนุนจากเขา แทนที่จะเป็นศัตรูกัน ควรจะเปลี่ยนเป็นมิตรกันเสียดีกว่า ตอนนี้เธอต้องเอาชนะคามี่ผู้ที่ยากจะเอาชนะที่สุดให้ได้ ในช่วงเวลาที่ประตูเปิดออก ปืนกระบอกหนึ่งจ่ออยู่ที่หัวเธอ แต่โมติไม่หวั่นกลัวแม้แต่น้อย เธอดุด่าฝ่ายตรงข้ามที่เข้ามาแทรกแซงเรื่องส่วนตัวของเธอ พูดจบก็ยกมือตบหน้าอย่างแรงสองที ฉันนึกว่าคุณจะมาขอบคุณฉันซะอีก ดึกดื่นขนาดนี้คุณมาบ้านผู้ชายคนนี้ทำไม การเจรจาระหว่างคนฉลาดไม่จำเป็นต้องพูดมาก คืนนั้นโมติก็ใช้ร่างกายที่ยังอ่อนเยาว์ของเธอ พัฒนาคามีให้เป็นพันธมิตรของตัวเอง ต้นตอของพฤติกรรมสุดโต่งเช่นนี้ อาจจะต้องย้อนกลับไปถึงวัยเด็กที่บอบช้ำของเธอ ความรุนแรงของพ่อบิดเบือนค่านิยมของเธอทำให้เธอก่อร่างสร้างตันกาการเอาตัวรอดที่ผิดเพี้ยน ร่างกายก็เป็นเพียงเครื่องมือในการแลกเปลี่ยน เมื่อรุ่งสาง มอร์ตี้จึงแอบออกจากบ้าน ฉันเดินไปไม่ไกลก็เจอโรโคที่นอนไม่หลับมาทั้งคืน เหตุการณ์ที่เห็นเมื่อคืน เห็นได้ชัดว่าเขายังคงตกใจอยู่ เขาแกล้งทำเป็นว่าเจ้าหญิงจะเรียกตัวเธอ แล้วก็ล่อโมตี้ขึ้นรถ รถแล่นเข้าไปในทางเปลี่ยว โมตี้ก็รู้ตัวในไม่ช้าว่านี่ไม่ใช่ทางกลับเมือง โรโคก็ไม่แกล้งทำต่อไปแล้ว หันหลังกลับมาถามด้วยความโกรธ ทำไมมอร์ตี้ถึงทรยศตัวเอง OTHO เคอร์พีโท LTRO เชซูอเอ USA อูเน พุทธอนเน อีออฟแฟลา แกเรอโรโก้โกรธจัดจับคอเธอไว้ขู่ว่าจะกลับไปที่คฤหาสน์ทันที เปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของมอร์ตี้ต่อหน้าทุกคน ให้เจ้าหญิงได้เห็นว่าลูกสะใภ้ตระกูลแบรนดี้ดีแค่ไหน มันเป็นคนยังไงกันแน่ มอร์ตี้พยายามแก้สถานการณ์ด้วยวิธีการเดิมๆของเขา แต่คราวนี้ไม่มีทางกลับตัวอีกแล้ว สายไปแล้วคุณน่าจะคิดได้ก่อนทำแบบนี้ นานมากแล้วหลังจากนั้น มอร์ตี้จึงค่อยๆปีนออกมาจากรถอย่างยากลำบาก ไม่สนใจความเจ็บแสบของบาดแผล เธอปีนไปที่ห้องคนขับด้านหน้า ใช้มือตรวจดูที่ปลายจมูกของโรโก แต่ก็ยังไม่วางใจ จึงลองตรวจดูที่หัวใจอีกครั้ง หลังจากยืนยันแล้วว่าภัยคุกคามนั้นหายไปตลอดกาล เธอยืนขึ้นอย่างช้าๆ เดินโซเซไปยังคฤหาสน์อุปสรรคสุดท้ายหมดไปแล้ว ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลแห่งชัยชนะแล้ว การตายของโรโคไม่ได้ก่อให้เกิดคลื่นใต้น้ำใดๆในคฤหาสน์ทุกคนต่างคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุ งานแต่งงานก็จัดขึ้นตามกำหนดการ เหล่าคนรับใช้ต่างพูดว่า มันได้แต่งงานกับโมติเจ้าสาวที่สวยงามขนาดนี้ เป็นของขวัญจากสวรรค์จริงๆ แต่โมตีกลับจริงจังเขาคือเจ้าชายอิโปลิโต เขามีชื่อนะ ไม่ใช่ของของใคร เธอไม่ได้เกลียดเจ้าชายคนนี้เลย แถมยังรู้สึกสงสารเขาอยู่บ้าง เธอเอาความรู้สึกผิดที่เคยมีต่อน้องสาวตระกูลตังไปยึดติดกับอิโป ดูแลเขาเหมือนน้องชาย แน่นอน ความเมตตานี้จะทำให้ท่านได้รับชื่อเสียงที่ดีมากขึ้น พระองค์ทรงกลัวจะเสียหน้า ดังนั้นงานแต่งงานจึงจัดขึ้นเวลาตี 3มีเพียงบาทหลวงผู้ทำพิธีและคนใช้ในบ้านเท่านั้นที่เข้าร่วม และพระนางในฐานะมารดา กลับไม่ยอมมาแสดงตัวในงานแต่งงานของลูกชาย โมตีก็ยังมีรอยแผลอยู่บนใบหน้า และสวมชุดแต่งงานที่เจ้าหญิงเกียรติใช้ในงานแต่งงานของพระนาง จากแม่ชีผู้มาเยือนคนหนึ่ง จนกลายเป็นผู้จัดการดูแลคฤหาสน์และในที่สุดก็ได้เป็นเจ้าของคฤหาสน์อย่างทุกวันนี้ ก้าวไปทีละขั้นเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตนปรารถนา นางไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ของสตรีแบบดั้งเดิม ที่ต้องอ่อนหวานและเชื่อฟัง จึงทำให้ได้รับทั้งความมั่งคั่งและทรัพยากรมากมาย วันรุ่งขึ้นหลังงานแต่งงาน พ่อแม่ของโรโคเดินทางมาจากบ้านเกิด เตรียมรับของใช้ของลูกชาย โมตีต้อนรับด้วยท่าทีอ่อนหวานราวกับนางบ้าน ในนามของเจ้าหญิงพระองค์ทรงพระราชทานเงินช่วยเหลือแก่สองผู้เฒ่า จัดการทุกอย่างในบ้านอย่างชำนาญ ไม่นานข่าวดีก็มาจากแดนไกล สงครามสิ้นสุดลงแล้ว บรรยากาศแห่งความปิติยินดีเต็มไปทั่วคฤหาสน์เหล่าคนรับใช้กำลังจะได้กลับไปอยู่กับสามีบุตรและบิดาที่คิดถึง เจ้าม้าตัวน้อยยิ่งดีใจใหญ่ ในที่สุดนางก็จะได้กลับไปยังกาตานีที่คิดถึงเหลือเกิน แต่เจ้าหญิงกลับไม่พอใจ นางไม่อนุญาตให้ลูกๆของนางไปปะปนกับชาวบ้าน ไปร่วมฉลองชัยชนะในสงคราม เพราะว่าลูกชายคนโตของนางเสียชีวิตในสงครามสำหรับนางแล้วสงครามจะไม่มีวันจบลง นางประกาศอย่างเย็นชาว่าจะไม่กลับไปกาตานีอีก พวกเขาจะอยู่ที่นี่ตลอดไป เฝ้าดูหลุมศพครั้งนี้ ถึงแม้ว่านางจะตายไปแล้ว ทุกคนก็ต้องเฝ้าดูแลคฤหาสน์หลังนี้ต่อไป ดูแลวิญญาณที่จากไปเหมือนกับนาง เจ้าม้าเล็กส่งเสียงคัดค้าน กลับถูกเจ้าหญิงเยาะเย้ยอย่างไร้กาจเป็นเพียงก้อนเนื้อที่ไร้ประโยชน์ ม้าตัวเล็กจากไปด้วยความเสียใจ แต่โมดี้ที่อยู่ข้างๆกลับโกรธแค้นจนแทบระเบิด นางเบื่อหน่ายกับการเสแสร้ง เบื่อหน่ายกับการถูกควบคุม เลือดของชาวบ้านไหลเวียนอยู่ในกายนาง เมื่อแม่สามีไม่ยอมเผชิญกับความจริงที่สงครามสิ้นสุดลงแล้ว ไม่อยากสัมผัสกับความสุขของสันติภาพ งั้นนางก็จะเสี่ยงเอง ฉันอนุญาตให้คนรับใช้ได้หยุดพัก และจัดงานฉลองนอกคฤหาสน์ หลังจากเจ้าหญิงหลับสนิทในยามวิกาล มอตตี้จึงแอบพาเจ้าม้าตัวน้อยออกจากคฤหาสน์พวกเขามาถึงงานฉลองของคนรับใช้ เต้นรำร้องเพลงรอบกองไฟที่กำลังลุกโชน เฉลิมฉลองสันติภาพอันแสนยากลำบากที่ได้มา มอตตี้คิดว่า เธอไม่ใช่คนรับใช้ และไม่ใช่เจ้าของใคร เธอคือตัวของเธอเอง เธอจะใช้ชีวิตอย่างที่เธอต้องการ ทว่าในขณะแห่งการเฉลิมฉลองนี้ โรคระบาดร้ายแรงได้เริ่มแพร่ระบาดไปทั่วประเทศ ทหารแนวหน้าได้นำไข้หวัดสเปน กลับมา ไวรัสร้ายแรงชนิดนี้มีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แพทย์แนะนำให้ทุกคนงดออกนอกบ้าน และหลีกเลี่ยงการสัมผัสที่ไม่จำเป็น ใช้ยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดสิ่งของทุกชิ้น ล้างมือบ่อยๆ และสวมหน้ากากอนามัย ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องเฝ้าระวังสุขภาพของผู้คนที่อยู่รอบตัว ไม่มีใครมากเกินไป ผู้เสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่รายแรกปรากฏตัวแล้ว ความหวาดกลัวเริ่มแพร่กระจายไปทั่วคฤหาสน์หลังจากที่คามี่เตรียมเสบียงไว้ให้มอร์ตี้ใช้ได้ทั้งปี เธอก็ตัดสินใจกลับบ้านเพื่อหลบภัยสักระยะ ตอนนั้นเองที่มอร์ตี้รู้ว่าที่แท้คามีก็มีครอบครัวอยู่แล้ว ความสัมพันธ์อันเร่าร้อนชั่วครู่ก็เป็นเพียงภาพมายา เหมือนเงาสะท้อนของแสงแดดบนผิวน้ำ สวยงามแต่ไม่อาจคงอยู่ได้นาน เรื่องความรักความใคร่สำหรับโมตี้แล้ว ก็เป็นเพียงเครื่องปรุงรสชีวิตเท่านั้น ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุด คือการนำครอบครัวให้รอดพ้นจากโรคระบาดนี้ไปให้ได้ แม้สถานการณ์จะร้ายแรง แต่โมตี้ก็สามารถรับมือได้อย่างสุขุมเยือกเย็น จัดการดูแลคนในคฤหาสน์ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ในช่วงเวลาแห่งการทดสอบชีวิตและความตายนี้ นางก็ยิ่งเด็ดเดี่ยว และแน่วแน่ขึ้นเรื่อยๆ คนรับใช้ล้มป่วยลงทีละคน แม้แต่คนดูแลที่รับใช้มาหลายปีก็ยังไม่รอด ที่แปลกก็คือ โมตีกลับอ้วนขึ้น เจ้าหญิงอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยว่านางควรลดอาหารลงบ้าง เพราะเมื่อเสียความสง่างามไปแล้ว ตระกูลชาวนาของคุณจะเริ่มปรากฏออกมา เจ้าหญิงจะรู้ได้อย่างไร จริงๆ แล้วมอร์ตี้ท้องอยู่ พ่อของเด็กไม่ใช่ อีโบ แต่เป็นคามีคนเช่าที่ คุณนึกภาพออกไหมมีเด็กอยู่ในนี้ ใช่เด็กคนหนึ่ง วิ่งเล่นไปทั่วบ้าน วิ่งเข้าวิ่งออกในห้องเหล่านี้ มอร์ตี้จินตนาการถึงชีวิตใหม่ในอนาคต แต่ก็ยังหวั่นเกรงพระราชโองการ ห้ามตั้งครรภ์ของพระองค์หญิงอยู่เสมอ จุดเปลี่ยนของชะตาชีวิตเกิดขึ้นในคืนฝนกระหน่ำ ฟ้าผ่าลงมาที่หน้าต่างสวนนก พระองค์หญิงทรงล้มลงอย่างแรงในสวน กระดูกซี่โครงหักไปหลายซี่ทันที มอร์ตี้มีปฏิกิริยาอย่างรวดเร็ว รีบไล่คนรับใช้ทั้งหมดออกไป รับหน้าที่ดูแลพระองค์หญิงเพียงลำพัง และเจ้าหญิงผู้เย่อหยิ่ง นอกจากมอติแล้วก็ไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอของตนเอง ภายใต้การดูแลอย่างเอาใจใส่ของมอติคฤหาสน์ที่เงียบเหงาไร้ชีวิตชีวา ก็กลับมีบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้านขึ้นมาบ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปนาน การแสร้งทำของมอติก็เริ่มปิดบังไว้ไม่อยู่ ชักเสื้อขึ้นมา ฉันไม่อยากเชื่อเลย ในพริบตา ความอบอุ่นน้อยนิดที่เหลืออยู่ระหว่างพวกเธอก็หายไปสิ้น เจ้าหญิงโกรธจัด คิดว่าลูกในท้องของนางเป็นของอีโป คืนก่อนแต่งงานนางเตือนแล้ว ว่านางไม่อยากได้ลูกที่พิการ คำสาปของตระกูลแบรนดี้ต้องสิ้นสุดลงในมือของนาง พระองค์ทรงมีคำสั่งสุดท้าย มอตตี้จะต้องถูกตัดออกจากตระกูลอย่างสิ้นเชิง และสูญเสียสิทธิ์ในการรับมรดกทั้งหมด หรือหาหมอมาทันที เพื่อผ่าตัดในห้องของพระองค์ พระองค์จะต้องเห็นการดับสูญของชีวิตนั้น ด้วยตาของพระองค์เอง คำขู่โหดร้ายนี้เป็นเหมือนเชื้อไฟ ที่จุดชนวนความดื้อรั้นของมอตตี้ขึ้นอีกครั้ง ท้องที่นูนขึ้นไม่ใช่แค่ชีวิตใหม่เท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นคือความปรารถนาในฐานะแม่ของเธอ คือการสืบทอดสายเลือดของเธอ ที่สำคัญยิ่งกว่า เธอไม่ยอมให้ใครเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเธอเด็ดขาด มอร์ตี้เริ่มเปิดอ่านตำราแพทย์ต่างๆ ในหนังสือโบราณเล่มหนึ่งบันทึกเกี่ยวกับผลเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง หากรับประทานเกินขนาดจะทำให้เสียชีวิตอย่างช้าๆ เธอวางแผนลับมาก ไม่มีที่ติเลย โรคระบาดกลับกลายเป็นเครื่องบังคับที่ดีที่สุด นางใช้ข้ออ้างว่าเจ้าหญิงเป็นไข้หวัดใหญ่ จึงสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปเยี่ยม แม้แต่หลานสาวอย่างหนูน้อยมาก็ถูกนางปัดป้องไปได้ง่ายๆ มอตีขังเจ้าหญิงไว้ แต่ก็เป็นเพียงความสุขเดียวของเจ้าหญิง ในคฤหาสน์หลังใหญ่โตแห่งนี้ แม่สามีกับลูกสะใภ้ที่แต่งงานกันเพราะความบังเอิญ กลับกลายเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถเปิดใจพูดคุยกันได้ เจ้าหญิงทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ระลึกถึงความรุ่งโรจน์ในอดีตอย่างเหม่อลอย วาดภาพเรเนราในความทรงจำ ลูกสาวกับตนเองนั้นช่างเหมือนกันเหลือเกิน สมัยหนุ่มสาวต่างก็หลงใหลในเรื่องการยั่วยวนและล่อลวง เหมือนดาบสองคมที่งดงามเปราะบางและถึงตาย น่าเสียดายที่เรเนราเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชาย นิสัยแบบนี้จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง คำวิจารณ์ทั้งหมดจะกลายเป็นคำชมเชย เมื่อพูดถึงเรเนรา ทั้งสองต่างก็จมอยู่กับความทรงจำร่วมกันอย่างหาได้ยาก แต่ความอบอุ่นชั่วครู่ขณะนี้ไม่อาจทำให้ความตั้งใจของโมตี้เปลี่ยนแปลงได้ แผนการของนางต้องดำเนินต่อไป นางตั้งใจจะใช้ยาพิษค่อยๆฆ่าเจ้าหญิง แต่ไม่รู้ว่าเจ้าหญิงเตรียมตัวไว้แล้ว โมตี้ได้แต่ถ่วงเวลาไม่ยอมไปตามหมอมา เจ้าหญิงจับได้ตั้งนานแล้ว ที่จริงนางซ่อนความลับเอาไว้ พินัยกรรมระบุไว้อย่างชัดเจนว่าใครที่ให้กำเนิดบุตร ใครก็จะไม่ได้อะไรเลย พระองค์จะบริจาคทรัพย์สินทั้งหมดให้กับองค์กรการกุศล ส่วนมอร์ตี้ก็จะเหลือแต่ชื่อเสียงเปล่าๆ กลายเป็นขอทานเจ้าหญิง มอร์ตี้ไม่คิดว่าเจ้าหญิงยังมีแผนสำรอง ความรู้สึกอับอายที่ถูกเล่นงานอีกครั้งก็กลับมา เอาน้ำมาให้ข้าอีกหน่อย มาเถอะ ยังกล้าหัวเราะอีกนะ ปากเงียบ ปากเงียบ มอร์ตี้เริ่มค้นหาอย่างบ้าคลั่ง ค้นทุกซอกทุกมุมในคฤหาสน์สาบานว่าจะต้องหาพินัยกรรมให้เจอแล้วทำลายมัน แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เธอเกลียดเจ้าหญิงที่ทรมานตัวเองแบบนี้ แต่ก็อดชื่นชมความเด็ดขาดของเธอไม่ได้ คำนวณจากปริมาณยาพิษในชาผลไม้ที่เจ้าหญิงดื่ม ถ้วยสุดท้ายนี้จะเป็นการโจมตีที่ถึงตาย เส้นผมสีทองอันงดงามของนางดูหมองคล้ำลงแล้ว เหมือนดอกกุหลาบที่กำลังเหี่ยวเฉา และกำลังเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว มอร์ตีมองนางดื่มยาพิษนั้นลงไป แล้วล้มลงข้างเตียง สิ้นใจในที่สุด แต่พินัยกรรมหายไปไหนไม่รู้ ก็ยังทำให้โมตี้รู้สึกไม่สบายใจ เธอไม่สนใจทั้งไข้หวัดใหญ่ระบาดและการคัดค้านของทุกคน ยืนกรานจะจัดงานศพที่โบสถ์เพราะเธออยากจะหาคนคนหนึ่งให้เจอโดยเร็วที่สุด เจ้าหญิงมอบพินัยกรรมให้ฉัน เธอไว้ใจฉันผู้หญิงน่าสงสาร เจ้าหญิงไม่เคยคิดฝันเลยว่า ผู้ช่วยที่ตนเองไว้ใจที่สุดได้หันไปเข้าข้างมอตีแล้ว ภายใต้การวางแผนอย่างรอบคอบของคานมี การสืบทอดมรดกจึงราบรื่นไร้ที่ติ ทุกคนต่างคิดว่าเจ้าหญิงไม่ได้ทิ้งพินัยกรรมไว้ อีโบจึงได้ขึ้นเป็นผู้สืบทอดโดยธรรมชาติ แต่สุดท้ายเขาก็เป็นเพียงหุ่นเชิด มอตีภรรยาของเขาต่างหากที่เป็นผู้ถืออำนาจที่แท้จริง หญิงผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองคนนี้ เขาแจกจ่ายเงินบางส่วนเพื่อเอาใจคน และเลียนแบบวิธีการของเรเนรามอบเงินบำนาญตลอดชีพให้กับม้าตัวน้อย หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มอร์ตี้กลับไปที่ห้องและเปิดฝาเตาผิง เขาแทบรอไม่ไหวที่จะโยนพินัยกรรมลงในกองไฟ เปลวไฟกระพือ ในพริบตาภัยคุกคามก็กลายเป็นเถ้าถ่าน ไฟไหม้ครั้งใหญ่ตอนเด็กๆเอาทุกอย่างไปจากฉัน แต่เปลวไฟในตอนนี้ได้สร้างทางรอดให้ฉัน ก้าวเดินบนบันไดที่ปูด้วยแผนการและการคำนวณ ในที่สุดฉันก็ได้นั่งบนบัลลังก์ของตระกูลแบรนดี้ฟอร์ตี้และได้เป็นผู้ปกครองคนใหม่ ลูกก็คลอดออกมาอย่างปลอดภัย การมาถึงของชีวิตใหม่ ได้ช่วยขับไล่ความมืดมนที่ปกคลุมคฤหาสน์มานานหลายปี มอร์ตี้ดื่มด่ำอยู่กับความสุขของการเป็นแม่ ไม่นานเธอก็พาเจ้าชายน้อย และม้าตัวน้อยของตระกูล ลาจากเหล่าคนรับใช้และคฤหาสน์ในชนบท มุ่งหน้าสู่กาตาเนียในฝัน เส้นทางที่ผ่าน เธอดูเหมือนจะเห็นพวกมันอีกครั้ง ชีวิตที่สลายไปในชีวิตของเธอ รถยังคงสะเทือนอยู่เช่นนั้น แต่เมื่อก่อนสาวน้อยที่เมาเรือง่ายคนนั้น ได้กลายเป็นเจ้าบ้านที่สุขุมเยือกเย็นแล้ว คาราเนียคึกคักกว่าชนบทมาก รถจอดอยู่หน้าพระราชวังที่หรูหราโออาของตระกูลแบรนดี้เหล่าขุนนางต่างก็เข้ามาทักทายอย่างอบอุ่น โมตี้ยังคงยิ้มอย่างมีมารยาท แต่ทุกคนต่างมารุมล้อมม้าตัวน้อย และเด็กๆคุยกันอย่างสนุกสนาน เหลือเพียงโมตี้ที่เหมือนคนล่องหนถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง จนกระทั่งผู้คนเดินขึ้นบันไดไป เสียงพูดคุยหัวเราะค่อยๆห่างไกลออกไป โมตี้ยังคงยืนอยู่ที่เดิม นางสืบทอดฐานะเจ้าหญิง แต่กลับไม่ได้รับความเคารพจากคนอื่นๆ เหมือนเจ้าหญิงทั่วไป โมตีหันหลังแล้วจากไปคนเดียว นางไม่เคยเผชิญกับชีวิตในเมืองใหญ่มาก่อนเลยทำให้รู้สึกสับสนอนหมานวิ่งพล่านเข้าไปในตรอกซอกซอยเหมือนกวางน้อยที่ตกใจ เผลอเข้าไปในโบสถ์โดยไม่ตั้งใจ ความขลังและความวิจิตรตระการตาซ้อนทับกันทำให้เธอรู้สึกอึดอัด เธอจึงลุกขึ้นวิ่งหนีออกจากโบสถ์แล้วถอดเสื้อผ้าหรูหราออก วิ่งไปเรื่อยๆจนถึงริมสระซักผ้า เหมือนมีอะไรบางอย่างเรียกหาเธอ โมตี้เดินไปข้างหน้าช้าๆ กลั้นหายใจและตั้งสมาธิ เบื้องหน้าที่เปิดออกอย่างกระทันหัน กลับเป็นสีน้ำเงินสุดลูกหูลูกตา คือทะเลและดวงดาวที่เธอเฝ้าใฝ่ฝัน สงบลึกซึ้งและกว้างใหญ่ไพศาล โมตี้จ้องมองอย่างหลงใหล ความทะเยอทะยานที่ซ่อนเร้นในใจกลับฟื้นคืนอีกครั้งเหล่าขุนนางผู้สูงศักดิ์คงไม่นึกฝัน พายุลูกใหญ่กำลังก่อตัว ละครอิตาลีเรื่อง ศิลปะแห่งความสุข ตั้งแต่ฉายตอนแรก ก็จุดชนวนการถกเถียงอย่างดุเดือดเกี่ยวกับลัทธิหญิงมาแล้ว การสร้างตัวละครสุดโต่งอย่างโมติ ได้พลิกโฉมภาพลักษณ์ของผู้หญิงแบบดั้งเดิมไปอย่างสิ้นเชิง บางคนมองว่าเนื้อเรื่องรุนแรงเกินไป แต่ความบ้าคลั่งของโมติกลับเป็นการต่อต้านสังคมในยุคนั้นอย่างทรงพลัง ในยุคที่สตรีมีเพียงบทบาทเป็นเพียงผู้รับใช้หรือผู้ติดตาม นางกลับเลือกที่จะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตนเอง ประโยคที่ว่าข้าไม่ขอเป็นผู้รับใช้ เผยให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่ไม่อยากถูกผูกมัดด้วยอะไรเลย เติบโตมาในสลัมตั้งแต่เด็ก แต่เธอก็ยังคงเงยมองดูดวงดาวอยู่เสมอ ความปรารถนาในอิสรภาพได้ฝังรากลึกลงในสายเลือดของนางไปแล้ว เมื่อโตขึ้น นางจึงใช้หนทางที่รุนแรงที่สุด คว้าชะตาชีวิตกลับคืนมา เพราะการตื่นรู้ที่แท้จริงไม่เคยยอมจำนน แต่เป็นเหมือนอย่างโมอี้ที่เต็มไปด้วยคมมีด สร้างเส้นทางของตัวเองท่ามกลางหนามแหลม ความบ้าคลั่งของโมอี้จึงทำให้คนหวาดกลัวและหลงใหล เพราะนั่นคือสิ่งที่สะท้อนความปรารถนาที่ซ่อนลึกอยู่ในใจของหลายๆ คนแต่ไม่กล้าแสดงออก เมื่อเราพิจารณาระหว่างเรื่องราวของความปรารถนา และความรุนแรงที่เกี่ยวพันกันนี้ ที่จริงแล้วเราก็กำลังเผชิญหน้ากับส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ที่ไม่ยอมแพ้ ทุกครั้งที่เข้าใจมอติ นั่นก็คือการทำความเข้าใจเจตนารมณ์อำนาจในความเป็นมนุษย์อีกครั้ง คำอธิบายที่ละเอียดเพียงใดก็ไม่สามารถเทียบเท่ากับภาพยนตร์ต้นฉบับได้ ผลงานภาพยนตร์ที่ดีควรค่าแก่การที่คุณจะเข้าไปสัมผัสโลกของมันด้วยตัวเอง พบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะครับ